สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับผมนะครับช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้นะพี่น้องเนาะอากาศดีๆยามมื้อเช้าเด้อครับ มาพี่น้องผมมาอัปเดตมาเบิ่งพามาเบิ่งงัวนะครับบ่ได้ถ่ายโดนหลายคลิปแล้วพี่น้อง หลังจากบ่ได้ถ่ายงัวเที่ย ผมมีเวลาว่างเลยครับ หลังจากมีเวลาว่างมื้อนี้พามาเบิ่งงัวดังนี้ดังไฟมันนะครับ มาเบิ่งงัวผมตอนนี้มัน จากได้เคยถ่ายหลายๆคลิป ที่แล้วนะครับถ่ายไปหลายๆคลิปที่ผ่านมา ที่ว่า อัปเดตมี13ตัวเนาะตอนนั้นเนาะมี13ตัวตอนนี้ได้ออกลูกแล้ว4ตัวเป็น17แล้วนะครับพุ่นออกลูกแม่ลูกอ่อนอยู่ฝั่งพุ่น เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งก่อนเพิ่นสิปล่อยไปเลี้ยงก่อนพอที่ปล่อยไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง พี่เอาเบิ่งทางพี่ก่อนเลยครับ นี่เอาเบิ่งทางพี่ก่อนพี่น้อง นี่นอนอยู่เนาะ โอ้ แมงวันคือหลายแท้ นี่ นั่นแม่ลูกอ่อนอยู่พุ่นนะครับ นอนคอกันบ้านนะครับ นี่ออกลูกไปแล้วนี่แม่หนึ่ง แม่หนึ่งแม่สองแม่สามผุนแม่สี่ญี่ปุ่นนะครับออกลูกแล้วสี่แม่นะครับ นี่นะครับ แม่ รออีกอยู่หาแม่นะครับให้ออกลูกมันออกไปแล้ว สี่เดียวอีกหาเพราะมันท้องยุคเก่านะครับ นอนทันอีกตื่น ตอนนี้ของเวลา7 โมงเช้านะครับ ปล่อยไปเลี้ยงโคกนะครับเลี้ยงโคกคือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้โรคเป็นตาย้านนะครับหาวิธีป้องกัน งัวแห่งหลายนะครับเบิ่งครับ แมงวันก็เต็มคอกอยู่ ยามมื้อเช้า มันกินเฟียงอิ่มเอาเฟียงใส่ให้กินอย่างเดียว ปล่อยไปเลี้ยงเกี่ยวหญ้าให้แต่แม่ลูกอ่อนนะครับ คอกก็นี่นะครับบ้านๆ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มไปเป็น17ตัวแล้วนะครับเพิ่มจำนวนขึ้นแล้ว เลี้ยงซอยกัน หุ่นเฟียงอัดไว้ให้เขาเฟียง อัดไว้ที่ว่า เคยรีวิวไว้นะครับอัดไว้ให้เจ้าของนี่เองนะว่าเจ้าของกินเองนะครับเนี่ย ก้อนละ15 บาทมั้งครับค่าอัดตอนนั้น ก้อนละ15 บาท คุ้มนะครับก็แบกอย่างนี้มาใส่ห้างให้กินเลยง่ายๆ ห้างว่ากับบ้านๆธรรมดานี่ครับเฮ็ดเองแบบเป็นไม้ ตีไม้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ป้องกันงัวก็ ป้องกันจากโรคไอ้ลัมปีสกินมันระบาดนี่ก็ได้แค่ฉีดยา ฉีดไซพาส250อย่างเดียวนะครับตอนนี้แต่ว่านั่นแมงก็เต็มอยู่ นี่ ขนาดใส่ไซพาส250อยู่ฉีด น้ำคอกน้ำหยังมันก็ยังเต็มคือเก่าอยู่แมง เดี๋ยวหาวิธีใหม่อยู่ครับ สิลองอ้อมเพลงแยงเขียวกลางมุ้งให้เขาบ่ มือพาออกไปเบิ่งทางหน้าคอกครับ เบิ่งต่อครับ คอกก็ กว้างอยู่นะครับพื้นที่ก็กว้างอยู่เด้ ขี้เพิ่นก็เพิ่งขายไปเที่ยวว่าหั้น เต็มอีกแล้ว ไป นอนอยู่หนึ่งนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กับลูก11 12 13 14 15 16 17 17ตัวนะครับ นอนอยู่เขียวเอียง จักหน่อยสิปล่อยไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ย้านอย่างเดียวครับระแวงเรื่องโรคอย่างเดียวเลยระแวงไปเบิดแล้วครับเรื่องโรคนี่บ่รู้ว่าสิป้องกันได้ อยู่ดีส่ำใดตอนนี้ แต่ตอนนี้ทันได้เกิดแต่ว่าละแวกหมู่บ้านนี่ โอ้เป็นเกือบทุกคอกแล้วครับเกือบทุกคอกแล้ว เหลือแต่คอกผมเนี่ยโอกาสรอดนี่ก็น้อยแรงครับ แต่แค่ฉีดยาป้องกันซื่อๆบ่รู้ว่า สิมายามใดยังบ่รู้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็ มีหมออยู่หมู่บ้านก็พอได้ เอิ้นเพิ่นมาฉีดยามาหยังให้ก่อนนะครับ น่ากลัวเป็นตาย้านอีหลี โรคทันได้มียาฮอดรักษาซ้ำครับ แต่ตอนนี้ก็แค่นี่ครับได้แค่ฉีดแต่ยาไซพาส250ไว้นะครับฉีดนำคอกนี่แล้วก็คือเก่าครับขนาดผมฉีดยาเดะ ขนาดฉีดยาตลอดเดะ ขนาดฉีดยาแมงวันยังเต็มคือเก่าอยู่ฉีดยาแล้วแมงวันก็หลายคือเก่าอยู่โอ้ย คอก็ งัว นี่เพิ่งคลอดนะครับ สิถ่ายคลิปไปมีตัว ดำๆนะครับสิถ่ายไป ตัวดำสิถ่ายคลิปไปให้พี่น้องเบิ่งกับตัวขาวนะครับ เนี่ยตัวนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตัวนี้ครับตัวนี้บ่ได้ถ่ายนะครับ หน่อย ได้ตัวผู้ ลูกนี่นะครับลูกสิงโตนี่แหละลูกพ่อคุ้มฝูงนี่แหละ นอนอยู่กันพุ่น โอ้ยแม่เขาหายเลยครับ เบิ่งนี่แม่ดำสีท้ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่ลูกก็อยู่ในพุ่น ทันใดเวลาเพิ่นตื่นเพิ่นให้บ่นลุก โอ้ตัวใหญ่เด้ตัวนี้ให้ลูกเบิ่งเร็ว ลูกเบิ่งลูกเบิ่งลูกเบิ่ง ลุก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  โอ้ยลุกขึ้นเลย ผิดท่าบ่ เอา นอนโดนบ่ลุกยากโอ้ยแมงวันไหม โอ้ยแมงวันหลายเอาตื่นเลยน้อยๆ ตาหักแท้น้อยๆ ตัวผู้น้อย เอากินนมเร็ว หาแม่บ่ เพิ่งออกได้ ประมาณ2 สัปดาห์ครับเนี่ย ประมาณ10 กว่ามื้อนี่แหละ น้อยๆ ในตัวผู้นะครับ แดงดี ตัวใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่กว่าแม่หลายเลย ตัวแม่บ่อนตื่นพุ่นลูกนอนอยู่ในพุ่น ขาวๆ นี่คือกันท่านนี่ลูกคือกันนี่ก็เลย เอา พี่น้อง นี่มาอัปเดต คอกงัวเนาะบ่จากบ่ได้ถ่ายโดนนี่ดี เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะว่างัวเป็นใดตอนนี้ก็ยัง ปลอดภัยดีนะครับ ปลอดภัยดีทุกโต แล้วก็ระแวงจากโรคระแวงคือกัน ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ทุกคนนะครับ เป็นมาแล้วมันยาก ตอนนี้คิดได้แต่ว่าให้มัน อย่าเกิดกันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เป็นระแวงนี่เป็นหลายแล้ว ลุกเลย โอ้พี่น้องท่านใดเลี้ยงงัวอยู่กันคอมเมนต์ให้ได้ครับเป็นใดครับอยู่ทางคอกพี่น้องเป็นใดแน่ ติดลัมปีสกินกันบ่หรือจังใดครับ อันนี้ก็ ฉีดแต่ป้องกันคือว่าล่ะครับจะสิเป็นใดต่อไปบ่รู้เลย หาวิธีว่าสิกางมุ้งนะต่อไป คิดยาก ถ้าเป็นมานี่ติผมว่า ย้านมันเป็นงัวน้อยล่ะโอกาสรอดมันน้อยเป็นงัวน้อย บ่อยากให้มันเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นเนาะ ลืมบอกงัวน้อยมันออกมา4ตัวแม่นบ่4ตัวออกมาล่าสุดน้อยๆ มีตัวแม่2ตัวแล้วก็ตัวผู้2ตัวนะครับ ออกไล่กันเลยออกเดือนเมื่อกี้ออกพร้อมกันเบิดเลย ต้นเดือนน่ะออกมาครับ ผมว่าจะไปติดงัวน้อยก็พอละ ดังไฟ ไอ้ดังไฟฝั่งพุ่นดังไฟให้กองหนึ่งแล้วก็พุ่นไฟกองดังฝั่งพุ่นครับดังไฟไปก่อน สังกะสีโป่งๆให้เขา จักหน่อยก็ปล่อยออกไปเลี้ยงแล้วครับ นอนให้ตื่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ถ้าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโดนเนาะ เอาบัดนี้เราถ่ายพี่น้องเบิ่งซุมื้อลงคลิปดูๆนะครับเกี่ยวกับงัวนะครับอัปเดตงัวเพราะว่าช่วงนี้ ข่าวกระแสงัวมาแรงอีหลีลัมปีสกินจักสิเป็นจั่งใดเบิ่งน้อยๆนี่ เป็นแต่โตนเขาได้หัดเป็นมาแล้ว เอาพี่น้องครับจะได้มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อครับ อัปเดตให้เบิ่งทุกเช้าอยู่เรื่อยๆนะครับตอนเช้า หูครับ นี่เลยตัวผู้ ย้านระแวงให้เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย คนฮักงัวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนฮักงัวทุกคนบ่อยากให้มันเกิดกันแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้องไว้ในเด้อครับของงัวบ้านๆของผมนะครับป้องกันอยู่เดี๋ยวอัปเดตเบิ่งว่าที่มีโรคมีหยังบ่ผู้ใดคอกใดมีโรคมีหยังก็ คอมเมนต์มาบอกนะครับเด้อป้องกันจั่งใดแบบใดต่อได้คอมเมนต์นะเด้อครับฝากคอมเมนต์นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาฝากพี่น้องแค่ส่ำนี้นะครับเนาะ สำหรับของงัวบ้านๆของผมเองนะครับ ครับผมขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่รับชมและเบิ่งตอนนี้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ